สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ชายชาวอินโด ดูแลจระเข้ตัวเบิ้มนานกว่า ยี่สิบหก ปี เผยรักเหมือนลูก ป้อนไก่มากับมือ มิตรภาพงดงาม ชายชาวอินโด ดูแลจระเข้ตัวเบิ้ม ยาว สี่ เมตร นานกว่า ยี่สิบหก ปี เผยรักเหมือนลูก ป้อนไก่มากับมือ แม้จะกลัวแต่ก็เต็มใจที่จะเสี่ยงชีวิตกับมิตรภาพครั้งนี้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่ามีชาวประมงชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งแบ่งปันมิตรภาพกับสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักแสนเชื่องตัวใหญ่เบิ้ม อย่างจระเข้น้ำเค็มซึ่งมีความยาวถึง สี่ เมตร มานานกว่า สอง ทศวรรษ โดยชายคนนี้นะครับมีนามว่าอัมโบวัย ห้าสิบเก้า ปี ชาวประมงจากเมืองบอนตังในกาลิมันตันตะวันออกของประเทศอินโดนีเซีย เขากลายเป็นคนดังในประเทศของเขา เนื่องจากมิตรภาพที่ไม่ธรรมดาของเขากับจระเข้น้ำเค็มขนาดยักษ์ที่มีชื่อว่าเจ้าริสกา สัตว์เลื้อยคลานยักษ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของอัมโบมาตลอด ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่ที่เขาพบมันครั้งแรกในผืนน้ำ ซึ่งขณะนั้นนะครับ เจ้าริสกามีขนาดเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้น ด้วยความที่จระเข้เป็นสัตว์ท้องถิ่นสุดอันตราย อัมโบจึงไม่ได้สนใจมันมากนัก ในขณะที่มันว่ายผ่านเรือของเขา แต่เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าเจ้าริสกาว่ายตามเขากลับบ้าน อัมโบจึงคว้าอาหารและโยนลงในน้ำ นั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพอันงดงามที่แสนยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี อัมโบบอกกับคอมปัสในปี สองพันยี่สิบ ว่า ผมเจอเจ้าริสกาครั้งแรก ตอนที่อยู่บนเรือแล่นผ่านในน่านน้ำในเขตปูพุกคันทิม เมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน ตอนนั้นมันมีความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร ผมเลยไม่สนใจมัน แต่ผมสังเกตเห็นว่าเจ้าริสกาตามเรือกลับบ้าน ผมยังเห็นมันอยู่ข้างๆเรือ ซึ่งผมตั้งชื่อให้ว่าริสกาด้วย ผมเรียกให้มันมากิน แล้วมันก็ว่ายมา มันทำอย่างนั้นตั้งแต่นั้นมา ถ้าผมไม่เห็นมัน สองถึงสาม วัน ผมจะไปหามัน ผมดูแลมันเหมือนลูกของผม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพื่อนตัวเคืองมักจะลอยอยู่ใกล้เรือของอัมโบ เมื่อมันเห็นเขาและไม่ว่ายหนีไปไหน จนกว่าเขาจะลูบหลังของมันสักพัก มันยังไปเยี่ยมบ้านของอัมโบทุกครั้งที่มันหิว และเขามีความสุขมากที่จะหาอะไรให้มันกิน ผมมักจะให้ไก่เจ้าริสก้าสามตัว เมื่อมันได้รับอาหารแล้ว มันก็ว่ายหนีไป เมื่อผมออกจากหมู่บ้าน ผมต้องบอกเพื่อนบ้านให้อาหารเจ้าริสก้า ขณะที่ผมไม่อยู่ ผมต้องให้เพื่อนบ้านดูแลริสก้า หลังจากที่ภรรยาบอกผมว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง จระเข้ว่ายเข้ามาตอนที่ผมไม่อยู่ อัมโบกล่าว เมื่ออัมโบไม่อยู่บ้านประมาณสองปี โดยทำงานอยู่ที่ซามารินดา เมืองหลักของจังหวัดกาลีมัน เขาขอให้ชาวประมงในท้องถิ่น ช่วยดูแลเจ้าริสก้าให้เขา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ เจ้าริสก้าก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และผู้คนก็มองว่ามันเป็นผู้ปกครองของพวกเขา อัมโบเผยว่ารักเจ้าริสก้าเหมือนลูก แม้จะยอมรับว่ายังคงรู้สึกหวาดกลัวกับการนั่งใกล้กับจระเข้ยาว สี่ เมตร ที่แทบจะกลืนเขาเข้าไปทั้งตัวได้ แต่เขาก็เต็มใจที่จะเสี่ยงชีวิตกับมิตรภาพครั้งนี้ แน่นอนว่าความกลัวยังมี แต่บรรพบุรุษของผมเชื่อว่า คนเราสามารถผูกพันกับจระเข้และสัตว์อื่นๆ ราวกับว่าเรามีความสัมพันธ์ในครอบครัวกับพวกมัน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Instagram อัมโบริสกา หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ